สวัสดีครับ ผมอดี คลิปนี้สปอยหนัง ชื่อเรื่องว่า รายากับมังกรตัวสุดท้าย เตือนเตือนเตือน ใครไม่อยากโดนสปอย ปิดคลิปนี้ไปได้เลย ถ้าใครพร้อมจะฟังสปอยแล้ว ไปรับชมกันโลด เรื่องราวเริ่มต้นที่คูมันตาแผ่นดินใหญ่ ผู้คนอยู่รวมกันอย่างมีความสุข มังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิเศษ ที่มอบน้ำ มอบฝนและสันติสุข แต่แล้วปีศาจที่ชั่วร้ายที่เรียกว่าดูน มันไม่มีหัวใจและจิตสำนึก มันแพร่กระจายไปทั่ว ใครที่โดนมันจะกลายเป็นหิน เหล่ามังกรช่วยปกป้องมนุษย์อย่างสุดกำลัง แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานพวกมันได้ แต่ก็มีมังกรตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซีซู พญามังกรตัวสุดท้าย ผนึกพลังอิทธิฤทธิ์ทั้งหมดไว้ในมณี และในที่สุดก็กำจัดพวกดูนได้จนหมด ผู้คนที่กลายเป็นหินก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ยกเว้นเหล่ามังกร สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของซีซูก็คือมณี มันควรจุดประกายให้มนุษย์ปองดองกันจากการสละชีพของเหล่ามังกร แต่กลับกันมนุษย์มีความโลภอยู่ในตัว พวกมนุษย์แตกแยกแย่งชิง เพื่อครอบครองพลังที่อยู่ในมณี จนต้องแยกดินแดน เมืองคูมันตาแตก ทุกคนกลายเป็นศัตรูกัน จึงต้องซ่อนมณีเอาไว้ เพื่อให้หลุดพ้นจากคนที่ต้องการมณี และนี่ก็เป็นเรื่องราวเริ่มต้นของเรื่องนี้ ลายานางเอกของเรากำลังลักลอบเข้าไปในสถานที่เก็บมณี และเธอก็ทำการเปิดประตูเข้าไปได้ ลายาก็เดินเข้าไปพบกับมณี แต่เธอก็รู้สึกว่ามันง่ายเกินไป ก็จะมีคนออกมา เขาเป็นคนเฝ้ามณี เขาก็ห้ามลายาไม่ให้เข้าใกล้มณี แต่ลายาไม่ยอมฟัง ทั้งสองก็เข้าต่อสู้กัน ผลักกันลุกผลักกันรับ จนสุดท้ายอาวุธของลายาก็หลุดออกจากมือไป เขาก็เปิดหน้าออกมา ซึ่งก็เป็นพ่อของลายา เขาชื่อว่าเบนจา ทั้งสองกำลังฝึกฝนกันอยู่ ตามภาษาพ่อลูก พ่อก็บอกลายาว่าตระกูลของเราหลายชั่วอายุคน สาบานว่าจะปกป้องมณี แล้ววันนี้ลูกจะสืบทอดคำสาบาน ลายาก็กลายเป็นผู้พิทักษ์มณีเต็มตัว จากนั้นพ่อก็บอกลายาว่าชาวเผ่าอื่นกำลังเดินทางมาที่นี่ ชื่อเผ่าของแต่ละเผ่านั้นจะตั้งชื่อตามอวัยวะของมังกร ที่แบ่งแยกออกไปมีห้าเผ่า เผ่าหัวใจ เผ่าหาง เผ่ากรงเล็บ เผ่าสันหลัง และเผ่าเขี้ยว พ่อของลายาต้องการให้เผ่าอื่นๆกลับมารวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง เป็นเมืองคูมันตาที่ยิ่งใหญ่เมืองแต่ก่อน ซึ่งแต่ละเผ่านั้นก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก นามาลิจากเผ่าเขี้ยวก็ทำความรู้จักกับลายา ซึ่งทั้งสองก็ชอบมังกรเหมือนกัน นามาริก็มอบตามังกรให้กับรายาเพื่อเป็นของขวัญ ทำให้รายาพานามาริไปยังสถานที่เก็บมณีแต่รายาไม่รู้เลยว่านั่นมันคือแผนการของนามาริที่มาตีสนิทกับเธอเพื่อมาหาที่ซ่อนมณี นามาริก็ส่งสัญญาณให้เผ่าของเธอตามมาทหารก็ตามเข้ามาพ่อก็ตามเข้ามาช่วยได้ทันซึ่งเผ่าอื่นๆก็ตามมาด้วย ทุกเผ่าอยากได้มณีไปครอบครองทำให้ทุกเผ่าเข้ามาแย่งชิงกันแย่งกันไปแย่งกันมาจนทำให้มันแตกออกเป็นห้าส่วนเผ่าต่างๆก็เอาไปคนละส่วน เมื่อลูกแก้วได้แตกออกแล้วปีศาจดูนที่ถูกผนึกด้วยมณีมังกรมันก็หลุดออกมาจากผนึกได้ มันก็เริ่มกลืนกินผู้คนใครที่โดนตัวมันก็กลายเป็นหินทันที ลายาก็พาพ่อหนีออกมาได้แต่ปีศาจดูนมันก็ตามมาติดๆพ่อก็คิดว่าถ้าหนีไปพร้อมกันคงหนีไปไม่ทันแน่พ่อก็ตัดสินใจเอามณีให้แล้วผลักลายาลงไปในน้ำ พอปีศาจดูนมันกลัวน้ำมากพ่อก็ถูกปีศาจดูนกลืนกินจนกลายเป็นหินต่อหน้าต่อตาลายา แล้วเวลาก็ผ่านไป ลายาโตเป็นสาวแล้วเธอกำลังตามหามังกรตัวสุดท้ายที่หลับไหลอยู่ในแม่น้ำที่ไหนสักแห่งในคูมันตา สองข้างทางมีแต่คนเป็นหิน ลายาก็ออกเดินทางมาเรื่อยๆจนมาถึงแม่น้ำสายสุดท้าย แต่แล้วปีศาจก็โผล่ออกมาแต่ลายาก็เอามณีไล่มันไปได้ ลายาต้องมาเอาตุกๆขึ้น พอมาถึงก็มาพบกับเรืออับปางเธอก็เข้าไปสำรวจเธอก็ตั้งเครื่องไหว้หลายๆอย่างแล้วตั้งจิตอธิษฐานแล้วบอกว่าทุกคนต้องการความช่วยเหลือฉันอยากได้พ่อของฉันคืนมาลายาก็อธิษฐานขอให้ซีซูมังกรตัวสุดท้ายออกมา แล้วมันก็เป็นจริงครับซีซูปรากฏตัวขึ้นมา ซีซูก็ดีใจมากที่เธอได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ลายาก็บอกความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างซีซูก็ตกใจมากเมื่อรู้ว่าเธอหลับไปถึงห้าร้อยปีแล้วพี่น้องของเธอก็ยังเป็นหินอีก ลายาก็ขอให้ซีซูสร้างมณีขึ้นมาอีกครั้ง ซีซูก็บอกความจริงไปว่าเธอไม่ใช่คนสร้างมณีเธอเป็นแค่คนส่งมณีแล้วใช้พลังมันเท่านั้นเองซีซูก็จับมณีร่างกายของเธอก็เปล่งแสงออกมานั่นทำให้พวกเธอรู้ว่าซีซูยังสื่อถึงมณีได้ถ้าหากตามหาชิ้นส่วนมณีครบก็สามารถนำมารวมกันได้ ตัดมาที่นามาริเธอก็ตามหามณีเหมือนกันเธอก็พบกับแหวนที่รายาทำตกไว้ก่อนหน้านั้นนั่นทำให้นามาริตามมาถึงแม่น้ำแต่รายาและซีซูก็ออกไปก่อนหน้านั้นแล้ว พวกเธอออกมาตามหาชิ้นส่วนมณีมังกรจากหัวหน้าเผ่าหางแล้วพวกเธอก็มาถึงซึ่งมันก็มีกำดักมากมายแต่ก็ผ่านกำดักพวกนั้นมาแบบง่ายๆพวกเธอก็มาถึงที่เก็บมณีซึ่งหัวหน้าเผ่าก็ห่วงมณีมากสร้างกำดักเอาไว้มากมายขังตัวเองไม่ยอมออกไปไหนจนยอมตายกับมณี พวกเธอก็โรยตัวมา ซีซูก็จะจับมณีออกมา แต่รายาก็ห้ามเอาไว้ก่อน เพราะมันคือกับดักที่จะปิดทางออก เธอค่อยๆเอาไม้ยันไว้ แล้วดึงมณีออกมาได้สำเร็จ เมื่อซีซูสัมผัสมณีอีกส่วน เธอก็กลายร่างเป็นมนุษย์ทันที เธอก็ดีใจมากที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ แต่ดีใจได้ไม่นาน นามาริก็ตามมาทัน เธอก็สั่งให้ทหารไปจับรายา แต่รายาก็เอาเชือกปัดไม้ออก ทำให้กับดักทำงาน ดินทรายก็ไหลลงมาทับพวกมันทันที รายาก็ใช้จังหวะนี้หนีออกไปได้ เธอก็ขึ้นตุกตุกซิ่งออกมาอย่างไวเลยครับ แต่พวกมันก็ออกมาได้ แล้วตามมาติดๆ รายาก็หันไปเห็นเรือที่อยู่ในแม่น้ำ เธอก็พุ่งลงไปทันที เพราะพวกแมวยักษ์มันก็กลัวน้ำเป็นเหมือนกัน พวกมันก็วิ่งไปอีกทาง รายาและซีซูก็ว่ายน้ำขึ้นมาบนเรือ ก็พบกับเชฟกระทะเหล็ก มาถึงก็บริการทันที เด็กน้อยคนนี้ชื่อว่าบุญ รายาก็เอาหยกจ้างให้บุญพาหนีออกไป แต่เรือมันก็ช้าซะเหลือเกินกว่าจะออกตัวได้ นามาริกับพวกแมวยักษ์ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซีซูเห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดน้ำลงไป แล้วกลายร่างเป็นมังกรเหมือนเดิม เธอก็เกาะท้องเรือแล้วสะบัดหางให้เรือแล่นไวขึ้น ทำให้นามาริตามมาไม่ได้ พวกมันก็ยอมกลับไป ซีซูเธอก็ว่ายน้ำเล่นอย่างมีความสุข รายาก็กลัวเด็กน้อยบุญและคนอื่นๆเห็น เธอก็บอกให้ซีซูกลายร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ซีซูก็ยอมทำตาม เด็กน้อยบุญก็เอาข้าวต้มกุ้งมาให้พวกเธอกิน ตัดมาที่นามาริ เธอก็ผ่านจุดที่มังกรกลายเป็นหิน ซึ่งมันก็มีจำนวนมาก ตัดกลับมาที่รายา พวกเธอก็มาถึงเมืองกงเล็บ เมืองแห่งนักหลวงและการต้มตุ๋น เพื่อมาตามหามณีชิ้นต่อไป คนที่ครอบครองมณีก็คือเจ้าเมืองผู้ชั่วช้า ซีซูก็อยากไปลุยด้วย แต่รายาก็ห้ามเอาไว้ สั่งให้ซีซูรออยู่ที่เรือกับเด็กน้อยบุญ เพราะถ้าซีซูเป็นอะไรไป ใครจะประกอบมณี รายาก็เดินเข้าไปในเมืองกับตุกตุก ขณะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องไห้ รายาก็อดสงสารไม่ได้ เธอก็เข้าไปอุ้มเด็ก ลิงสามตัวมันก็เอาผลไม้มาล่อตุกตุก พวกมันก็ขโมยมณีออกมา รายาก็หันไปเห็นพอดี เธอก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เด็กแสบก็ถีบรายา แล้ววิ่งหนีไปกับพวกลิง ที่แท้มันก็เป็นแก๊งตบทรัพย์นั่นเอง รายากับตุกตุกก็วิ่งตามไป ตัดมาที่ซีซู เธออยากไปช้อปปิ้งแต่ไม่มีเงิน เด็กน้อยบุญก็บอกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณใช้เครดิตเอาก็ได้ ก็คือติดไว้ก่อนนั่นแหละครับ ซีซูได้ยินแบบนั้น เธอก็ออกไปเลือกของตามใจชอบเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ดูไม่พอใจ แต่ก็มียายแก่คนนึงเข้ามาช่วยเธอได้ทัน และพาซีซูไปที่ไหนสักแห่ง ตัดกลับมาที่รายากำลังวิ่งไล่พวกมันอยู่ เธอก็วิ่งแบบพี่ตูน ซึ่งพวกลิงและเด็กแสบก็วิ่งเร็วเกิน จนรายาตามไม่ทัน แต่ก็โชคดีที่ตุกตุกไปดักทางไว้ทัน ทำให้พวกเด็กแสบตามประตูและยอมคืนมณีให้ รายาก็คิดแผนดีๆออก เธอจ้างพวกเด็กแสบให้ไปล่อทหาร ซึ่งพวกทหารก็สนใจเด็กแสบมาก ส่วนรายาก็ลักลอบเข้าไป พอเธอเข้ามาก็พบกับลูกน้องเจ้าเมือง ซึ่งเจ้าเมืองก็กลายเป็นหินไปแล้ว รายาก็ถามหามณี เขาก็บอกว่าอยู่กับเจ้าเมืองคนใหม่ ตัดมาที่ซีซู ซึ่งยายแก่คนนี้ก็คือเจ้าเมืองคนใหม่ เธอก็หลอกให้ซีซูมาเจอกับปีศาจดูน แล้วจะปิดประตูหากไม่ยอมบอกที่อยู่มณีส่วนอื่นๆมา ซึ่งยายแก่ก็ครอบครองมณีอยู่หนึ่งส่วน แต่ระหว่างนั้นรายากับตุกตุกก็มาช่วยได้ทัน แถมยังฉกเอามณีมาง่ายๆอีก แล้วพวกเธอก็รีบหนีขึ้นเรือ แต่ก็พบกับแก๊งเด็กแสบที่มารออยู่บนเรือแล้ว สุดท้ายพวกเธอก็ได้สมาชิกเพิ่ม แล้วให้เด็กแสบร่วมเดินทางไปด้วย แม่ของเด็กแสบโดนปีศาจดูนทำให้เป็นหิน ตั้งแต่นั้นมาเธอก็อาศัยอยู่กับลิงสามตัว ตัดมาที่เมืองเขี้ยว นามาริก็กลับมารายงานท่านแม่ เธอก็บอกว่าเธอเจอรายาแล้ว รายากำลังไปที่เขาสันหลัง นามาริก็ขอทหารหลวงไปจับรายาที่เขาสันหลัง ท่านแม่ก็อนุญาต ตัดมาที่รายา พวกเด็กแสบก็ป่วนจริงๆ เธอก็เสนอให้เล่นซ่อนแอบ เพื่อให้เด็กแสบไปแอบ เธอจะได้มีเวลาพักบ้าง พวกเธอก็มาถึงที่เขาสันหลัง เพื่อมาตามหามณีชิ้นต่อไป ที่อยู่กับชนเผ่าสันหลัง ซีซูก็วิ่งออกไปก่อน รายาก็วิ่งออกไปตาม พอมาถึงประตูเมือง ซีซูก็เคาะประตู แล้วก็ถูกกำดักทันที แล้วภาพก็ตัดไป ตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอถูกจับตัวแล้ว ก็มีชายร่างยักษ์เดินเข้ามา เขาก็เอามณีออกมา แล้วก็พูดไปเรื่อย จนตุกตุกและแก๊งเด็กแสบเข้ามาช่วยได้ทัน พวกลิงก็จับชายร่างยักษ์มัดเอาไว้ เด็กน้อยบุญก็ไปแก้มัดให้รายา รายาก็ถามชายร่างยักษ์ว่า พี่น้องของนายหายไปไหนหมด ทำไมเหลือนายคนเดียว เขาก็บอกว่าโดนปีศาจดูนจัดการทำให้พวกเขากลายเป็นหินหมดแล้ว ระหว่างนั้นนามาริก็ตามมาทัน เธอก็บอกให้รายาออกมา รายาก็ขอร้องพี่ร่างยักษ์ให้ช่วยพาพวกเธอหนีออกไป รายาก็เอาตัวเขาแลกเพื่อหลอกล่อพวกมัน แล้วให้เพื่อนๆหนีไปก่อน รายาก็ท้านามาริสู้ เธอก็รับคำท้า ทั้งสองก็เข้าต่อสู้กันอย่างดูเดือดเผ็ดร้อน อาวุธของทั้งสองก็หลุดมือไป รายาก็สู้กับนามาริไม่ได้เลย เธอโดนนามาริทั้งอัดทั้งเตะ แต่แล้วซีซูก็เข้ามาช่วยได้ทัน เธอพ่นควันสายรุ้งออกมา รายาก็ใช้จังหวะนี้หนีออกไปได้ ทุกคนก็อึ้งมากที่ได้เห็นมังกรตัวเป็นๆ ซีซูเธอก็คำรามใส่นามาริ แต่เธอก็ยืนนิ่งไม่กลัวอะไรเลย นามาริยืนจ้องตาซีซู เพราะนามาริหลงไหลในตัวมังกร จากนั้นทุกคนก็โกรธรายาที่ไม่คิดจะบอกว่าซีซูเป็นมังกร รายาก็บอกเหตุผลของเธอไป เธอต้องการช่วยทุกคนที่เป็นหินให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทุกคนรู้แบบนั้นก็อยากช่วย เพราะครอบครัวของเขาก็กลายเป็นหินหมดแล้ว ชายร่างยักษ์ก็มอบลูกแก้วอีกส่วนให้กับซีซู นั่นทำให้ฝนตกลงมา เธอก็ใช้พลังไปวิ่งเล่นน้ำฝน พวกเขาก็มุ่งหน้าสู่เมืองเขี้ยว เพื่อตามหามณีชิ้นสุดท้าย ซีซูก็พารายามาเมืองหัวใจ บ้านเกิดของเธอ ซีซูก็บอกว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้น เมื่อห้าร้อยปีก่อน พวกเธอคือมังกรกลุ่มสุดท้าย มังกรตัวอื่นได้กลายเป็นหินหมดแล้ว มังกรกำลังแพ้ในวงล้อมของปีศาจดูม แต่พี่ชายคนโตของซีซูไม่ยอมจำนนง่ายๆ มังกรแต่ละตัวได้ถ่ายทอดพลังพิเศษของตัวเอง ร่วมกันสร้างมณีขึ้นมา พวกเขาก็เลือกซีซูให้เป็นคนจัดการพวกปีศาจดูม พวกเขาทั้งหมดก็กลายเป็นหิน แล้วซีซูก็ใช้พลังมณีกำจัดปีศาจเอาไว้ได้ รายาก็ไปดูพ่อที่กลายเป็นหิน เธอก็กลัวว่าพ่อจะจำเธอไม่ได้ เพราะเธอโตขึ้นมาก ซีซูก็บอกว่าจำได้แน่นอน ตัดมาที่เมืองเขี้ยว นามาริก็บอกแม่ว่าเธอเจอมังกรแล้ว แล้วยังบอกอีกว่าซีซูพาทุกคนกลับมาได้ แต่แม่ก็ไม่เห็นด้วย เธออยากได้ซีซูและมณีมาครอบครองคนเดียว ตัดกลับมาที่รายา เธอก็ส่งสี่แสบเข้าไปในเมือง แล้วส่งจดหมายพร้อมกับตามังกรที่นามาริเคยให้รายาตอนเด็กๆ รายาก็คิดว่านามาริต้องเปลี่ยนใจมาช่วยพวกเธอแน่ เพราะนามาริหลงไหลในตัวมังกร รายาและพวกเด็กแสบก็พากันกินข้าว กินต้มยำหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่ากินมาก นามาริก็ส่งสัญญาณให้ตามมา รายาก็ได้ตามไป ก็พบกับนามาริที่ยืนรออยู่แล้ว เธอก็มอบมณีชิ้นสุดท้ายให้ แต่นั่นมันเป็นแผนของเธอ แล้วนามาริก็เอานาไม้ออกมาเตรียมจะยิง ทุกคนก็เข้ามาช่วย นามาริก็บอกให้ส่งมณีมาให้เธอ ซีซูก็เข้าไปเกลี้ยกล่อม แต่มันก็ไม่ได้ผล นามาริก็ยิงออกมา ทำให้โดนซีซูเข้าเต็มๆ เธอก็ตกลงไปในน้ำ นามาริก็รีบเก็บมณีแล้วหนีไป รายาเธอก็โกรธแค้นมาก แต่ระหว่างนั้นน้ำก็ลดลงอย่างรวดเร็ว คงเป็นเพราะมังกรตัวสุดท้ายได้จากไปแล้ว จากไปพร้อมน้ำ ตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกปีศาจดูนได้ พวกปีศาจมันก็มุ่งหน้าเข้าเมืองเขี้ยวอย่างรวดเร็ว รายาก็โกรธมาก เธอก็ถือดาบมุ่งหน้าเข้าเมือง เพื่อแก้แค้นให้กับซีซู ซึ่งแม่ของนามาริก็กลายเป็นหินไปแล้ว ทั้งสองก็เข้าต่อสู้กัน ด้านนอก พวกเพื่อนๆก็ตามมาช่วยทัน พวกเขาก็ช่วยชาวบ้านทุกคน โดยใช้มณีทำให้มันกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้ แล้วบอกทุกคนให้หนีออกไป ด้านรายาก็ต่อสู้กับนามาริอย่างดุเดือด ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ จนสุดท้ายนามาริก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป เธอก็พูดว่าฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ รายาก็หันเห็นข้างนอกที่กำลังช่วยคนอยู่ เธอก็รีบไปทันที ปล่อยนามาริไป ทุกคนก็มาช่วยกันสู้กับปีศาจดูน ตุกตุกเกือบจะโดนปีศาจแล้ว แต่นามาริก็มาช่วยได้ทัน โดยใช้มณีชิ้นสุดท้าย แต่แล้วแผ่นดินก็ถล่มลงไปข้างล่าง รายาตื่นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าปีศาจดูนล้อมพวกเธอเอาไว้หมดแล้ว พวกเขาพยายามเอามณียันพวกมันไว้ รายาก็บอกทุกคนให้ส่งมณีมาให้เธอ เพราะเธอจะรวมมณีเข้าด้วยกัน แต่ทุกคนก็บอกว่ามันไม่สามารถทำได้ เพราะรายาไม่มีพลังของซีซู แต่รายาก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับพลังของเธอ มันคือความไว้ใจ ซีซูอยากให้เราไว้ใจกัน เราต้องร่วมมือกัน แต่เด็กน้อยบุญกับพี่ร่างยักษ์ก็บอกว่านามาริเพิ่งหักหลังเรา เราไม่ไว้ใจเธอหรอก แต่รายาก็แสดงให้เห็นถึงความไว้ใจ เธอมอบมณีให้กับนามาริ แล้วเธอก็เดินเข้าไปในปีศาจดูน จนทำให้เธอกลายเป็นหิน ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจ เด็กน้อยบุญ เด็กแสบ และพี่ร่างยักษ์ ก็มอบมณีทุกชิ้นให้กับนามาริ แล้วทุกคนก็ยอมกลายเป็นหิน พวกเขาไว้ใจนามาริ ทุกคนเลือกเธอ นามาริก็รีบประกอบมณีมังกร แล้วเธอก็กลายเป็นหินอีกคน มณีก็ไม่มีแสงสว่างแล้ว ทุกคนกลายเป็นหิน ทุกอย่างเงียบสงัด แต่แล้วแสงในมณีมันก็ติดขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้แสงสีฟ้าพุ่งออกมา ทำลายพวกปีศาจดูนจนหมดสิ้น และฝนสีรุ้งก็ตกลงมา ทำให้พวกเขาทั้งหมดกลับมามีชีวิต น้ำก็กลับมาไหล ตุกตุกก็รีบมาหารายา มังกรทุกตัวก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พวกเขาก็มาชุบชีวิตซีซู ทำให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซีซูก็ดีใจมากที่ครอบครัวของเธอกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน รายาก็มากอดกับซีซู พวกเขาทั้งหมดก็สวมกอดกัน พี่ร่างยักษ์ก็กลับมาหาครอบครัว เด็กแสบก็เจอแม่อีกครั้ง เด็กน้อยบุญก็กลับมาหาครอบครัวที่ยืนรออยู่ ส่วนรายาเธอก็มุ่งหน้าสู่เมืองหัวใจบ้านเกิดของเธอ เพื่อกลับไปหาพ่อ เธอก็มาเจอกับพ่อ พ่อก็จำลูกได้ทันที ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความคิดถึง เผ่าต่างๆก็ยอมรวมเมืองให้เป็นเมืองคูมันตาที่ยิ่งใหญ่เหมือนแต่ก่อน ทุกคนก็มีความสุขมาก ซีซูก็พุ่งขึ้นไปเล่นบนท้องฟ้ากับมังกรตัวอื่นๆ แล้วหนังก็ตัดจบลงแบบ happy ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ผมแนะนำให้ไปดูเรื่องเต็ม เพราะบรรยากาศในหนังนั้นมันสุดอลังการมาก ทั้งมันทั้งสนุก มีวัฒนธรรมหลายๆประเทศ รวมอยู่ด้วยกัน รวมๆคือดีมากครับ ต้องไปดู ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดประการไหนก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บายบาย